ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่ฟ้าใสและน้องอิงฟ้าด้วยนะคะ อ้าวนั่งอะไรกันเนี่ย นั่งอะไรกัน เอาเร็ว จะได้แกะไหมล่ะ น้องอิงเอามาจะได้แกะเปล่า ลงมา ออกมาดิ อ่ะ แกะสิ สั่งอะไรมาเนี่ย
แกะปัง
อ่ะถอยออกก่อน ไม่ได้ไม่ต้องแกะสติกเกอร์นั้นไม่ต้อง
ไม่มันต้องตัดตรงนี้
อ่ะอยู่เฉยๆ เดี๋ยวแม่จะเอากรรไกรตัด เดี๋ยวจะเอากรรไกรตัดอ่ะแล้วจะเห็นไหมว่าซื้อไอสั่งอะไรมา น้องอิง ดึงเบาๆ เดี๋ยวพัง ดึงเบา
หนูชอบมากเลยค่ะแม่
ๆ มันคืออะไรล่ะ
ที่นอนโพนี่ชอบ หนูชอบมากยัดเข้าไปนะ
อ่ะมานี่ มานี่แกะให้
มันยัดเข้าไปเลยนะ
จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ
ได้ มันต้องทำแบบนี้เนี่ย
ว้าว ซื้ออะไรมาเนี่ย
นี่ไง
สั่งอะไรมาเนี่ย สั่งอะไรมาเนี่ย
ที่นอนโพนี่
เอากางออกสิมาตรงนี้
นี่ไง
ทางนู้นด้วย ทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น
นี่
ว้าว ของใครเนี่ย
ของหนูนอนได้ที่นอนนุ่ม
<laughs> แบ่งน้องนอนไหม
แบ่ง
แบ่งไหม
แบ่ง
อ่ะ นอนนอน นอนเลย นอน
นอนได้แบบ
นอนด้วยกัน นอนด้วยกัน
มันแพงมากเลย
เท่าไหร่ กี่บาท
2 บาทเอง
2 บาทเอง 2 บาทเองนี่แพงเหรอ
หอมมาก
โห
มันกระโดด
ใครเลือก
ได้ถึงนะ
ใครเลือก ใครเลือกลาย
แม่
อ้าว แม่เลือกลายเหรอ ไม่ใช่หนูเหรอ
แม่หนูได้อะไรอะไรอ่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ เพราะว่ามันเป็นโพนี่